สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นิลุยนะคะ วันนี้นะคะมากินข้าวด้วยกันจ้า หลังจากที่ไปทัวร์ซอยเหลือพี่น้องมื้อนี้มากินข้าวอยู่บ้าน มีป่นกบแกงเห็ดนะคะ อันนี้แกงเห็ด แกงเห็ดขาวป่นกบ แล้วก็ต้มปลาแจ่วผักสดนะคะ กินข้าวนำกันอุ๊ยอยากกินป่นกบ นึกว่าแม่นคุณแม่อั่นรู้จักความคิดเนาะแซ่บป่นกบ เห็ดถ่านคือดำนะสมชื่อเห็ดถ่านแฮ่งแกงแฮ่งดำสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะ ไปสัมผัสสถานการณ์แต่ละที่ ไปลงพื้นที่อีหลี มันได้ความรู้สึก มันเห็นความดีใจ ของพี่น้องเวลาเราไปช่วยเหลือ มันเห็นความการเป็นอยู่ที่ทุกข์ลำบากของพี่น้อง ไปลงพื้นที่จริงๆอ่ะ มันได้หลายอารมณ์แรงพี่น้อง เป็นหยังคือเลือกไปลงพื้นที่เอง เพราะว่า บางพื้นที่เมื่อวานนี้ เราจะได้รู้ว่าเขาขาดอะไรบ้าง และเขาเดือดร้อนอะไรจริงๆ บางพื้นที่แทบไม่มีคนเข้าไปช่วยเลย เราแต่ไปคุยนำเพิ่นนั่นบ้านเมืองสงบแล้วเพิ่นอยากได้คุยเรื่องเหตุการณ์คอนเสิร์ตการกุศล เพื่อที่ไปสร้างอาคารเรียนเพราะว่าอาคารเรียนผุพังคุยไว้เบื้องต้นแล้วบ้านเมืองเขาเงียบก่อนพี่น้องพี่น้องชาวสุรินทร์กลับไปแน่นอนค่ะ ไปทำประโยชน์ให้อีกป่นกบแซ่บพี่น้องเคยลงพื้นที่ตอนน้ำท่วมพี่น้อง ก็เลยเราก็เลยอยากลงแบบอยากไปสัมผัสจริงๆ มื้อนี้ก็เห็นว่าเกิดการยิงกันอีกแล้ว แต่ละหม่อง ที่ล่าสุดที่สงสารที่สุดก็คือยิงแถวโรงพยาบาลแถวใกล้ศูนย์อพยพคือ แบบมันเป็นความรู้สึกว่ามันไม่มีจรรยาบรรณในการรบมาก หลายพื้นที่วันนี้ก็
แต่ฝนตกอยู่เดี๋ยวนี้
ขึ้นเป็นพื้นที่สีแดง หม่องนี้ด้วยไปหมู่บ้านนี่ก็ขึ้นเป็นพื้นที่สีแดงเบิดล่ะ เพราะว่า ถามเจ้าหน้าที่ไปเพิ่นว่า มันจะยิงระยะไกลขึ้น ความรุนแรงมันน่ะ มันจะยิงได้ไกลขึ้น เราก็เลยต้องถอยขึ้นมาอีกว่าซั่นเพิ่นว่า เป็นกำลังใจค่ะ ทางนั้นก็ขอความช่วยเหลือมาอยู่พี่น้อง เดี๋ยวจะคุยกับทางแคทมี่ทางแพรวพราวอยู่ อร่อย เห็นพี่น้องลำบากก็อยากซอยทุกพื้นที่แหละพี่น้อง แต่ว่าการช่วยมันก็ต้องมีปัจจัย เฮาก็ซอยได้ส่ำเฮาซอยได้ถามว่าเฮามีบ่เฮาก็มีแต่เฮาบ่ได้มีหลายบ่ได้รวยเนาะพี่น้อง เราไม่ได้มีเยอะ เราก็ช่วยเท่าที่เราช่วยได้ เล็กน้อยๆไปเนาะพี่น้อง โอเคค่ะพี่น้อง อร่อยกินข้าว โอเคนะคะ กินข้าวในเด้อพี่น้อง ทำหมอกทำงาน ซอยผู้ประสบภัยกะ เจ้าหน้าที่ก็อย่าลืมกินข้าวนะคะ ผู้อพยพผู้ประสบภัยก็ มีกำลังใจสู้ๆเด้อ